โอ้โอ้
ไอ้เหม็น
โอ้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  โอ้ หามกูอีปอบ
เอ้า
เออ
ขอโทษ
หาดีๆ งมงมเบิ่ง
ขอโทษ ได้แล้ว
ฮะ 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 ใส่ ใส่ โอ้ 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 โอ้
ได้ปลาดุก
ปลาดุก โอ้ อีสอยเอ้ย อีจาปล่อยปลา เฮ้ย
เอามาลูกเนาะ
ใจใสหามึงเอ้ย หัวมึงหลุด อีหอย หัวมึงหลุด